ตั้งแต่ประเด็นร้อนเนี่ยนะฮะสนั่นโซเชียลอีกครั้งกับความสัมพันธ์ระหว่างอิงฟ้าวราหะนะครับรองอันดับ1 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลกับนักแสดงสาวติ๊นาศุภนาฎนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยถ้าได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่เนี่ยก็ปรากฏว่าอิงฟ้าแล้วก็ติ๊นาเนี่ยได้ unfollow กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยกระแสข่าวของทั้งคู่เนี่ยมันดราม่าออกมาจนงงไปหมดแล้วครับว่าอะไรคือจริงไม่จริงยังไงนะฮะเรื่องราวแท้ๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงต้นตอของการเกิดดราม่านะครับซึ่งก็มีชาว Twitter เนี่ยได้มีการสรุปเอาไว้นะครับบอกว่าถ้าอ่านเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเข้าใจมันไม่ได้เกิดแค่ว่าจากการโทรไปให้กำลังใจเพียงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเพราะผู้จัดการของตน.เนี่ยนะครับรู้ว่ามีประเด็นกันอยู่กับแฟนคลับแฟนคลับเนี่ยก็ไม่ได้ไปยุ่งแต่ละฝ่ายก็ต่างคนต่างอยู่ตั้งแต่ช่วงเข้าประกวดนะครับก็อันนี้น่าจะหมายถึงในช่วงก่อนหน้านู้นนะฮะที่อิงฟ้าจะเดินทางไปแข่ง Miss Grand International ที่มีประเด็นออกมาว่าเดินทางไปสิงคโปร์ด้วยกันนะครับหลังจากที่มันดราม่าช่วงนั้นมาเนี่ยต่างคนก็ต่างอยู่นะครับอิงฟ้าก็ตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมเพื่อที่จะเตรียมฟาดบนเวที Miss Grand International จนกระทั่งได้รองอันดับ1 Miss Grand มานั่นเองนะฮะแต่แล้วเนี่ยผู้จัดการของตน.เองนะฮะกลับถ่ายคลิปของตน.โทรหาอิงฟ้าโดยที่ตัวอิงฟ้าเนี่ยนะครับไม่ได้ยินยอมแล้วก็ไม่ได้รู้ว่ามีการถ่ายนั่นเองจากนั้นเนี่ยนะครับผู้จัดการของตน.ก็ลงคลิปตอนที่ call ใน story ให้เป็นกระแสทั้งที่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าลงไปเนี่ยจะมีประเด็นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับลงเสร็จทิ้งไว้ประมาณสัก20นาทีแล้วก็รีบที่จะลบออกนั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็มีแอคปั่นเอาคลิปเนี่ยมาปั่นในแท็กนะครับอิงฟ้าเห็นจึงออกมาบอกว่าแค่โทรให้กำลังใจกันแต่ฝั่งตน.เนี่ยบอกมีคลิปเสียงถ่ายตอนคอลนะครับมันก็เลยยิ่งเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมานั่นเองนะครับอิงฟ้าแล้วก็ตัวแฟนคลับเนี่ยจึงเริ่มที่จะไม่โอเคละรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่านะครับอิงฟ้าจึงโพสต์ลง Twitter อีกรอบนะครับบอกว่าถ้าหวังดีอย่าทำแบบนี้อย่าติดต่อกันอีกขอให้จบอิงฟ้าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับบุคคลดังกล่าวอีกต่อไปนะครับตัวอิงฟ้าเขาก็ไม่โอเคที่มีการถ่ายลงแบบนั้นไปนะครับซึ่งการให้กำลังใจกันเนี่ยแฟนคลับอิงฟ้าเองเนี่ยไม่ได้เคยมีใครที่จะว่าเลยนะครับยินดีด้วยซ้ำถ้าหวังดีจริงๆแต่ว่าผู้จัดการส่วนตัวของตน.เนี่ยนะครับทำแบบนี้บวกกับตน.เองนะครับที่ก็เห็นว่าผู้จัดการเนี่ยได้ถ่ายแต่ว่ากลับไม่มีการห้ามกันนะครับทุกคนเลยไม่โอเคแล้วก็รวมถึงตัวแบรนด์เนี่ยส่งผลทำให้แบรนด์เนี่ยเลิกจ้างสัญญากับตน.นั่นเองนะครับซึ่งสาเหตุที่มีประเด็นนะครับตน.มีประเด็นเนี่ยโทรหากลางไลฟ์ที่อิงฟ้าไลฟ์งานอยู่ก่อนหน้านี้บวกกับตน.กดไลค์แอนตี้อิงฟ้าในทวิตด้วยนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้าหวังดีจริงๆเนี่ยคงไม่กดไลค์แอนตี้บวกกับล่าสุดนะครับที่มันเป็นประเด็นที่ ดราม่าเดือดตอนนี้เลยเนี่ยฮะก็คือประเด็นที่เขาแต่ผู้จัดการเนี่ยถ่ายลงสตอรี่นะฮะซึ่งก็นี่แหละนะฮะเป็นต้นตอทั้งหมดที่มันเกิดดราม่าขึ้นมานะฮะจนกระทั่งทำให้แฮชแท็กของตินาเนี่ยพุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ณเวลานี้เลยนะครับแม้กระทั่งณเวลานี้เนี่ยตนเองก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าชี้แจงประเด็นนี้กับสังคมที่กำลังดราม่ากันอย่างหนักนั่นเองครับ